ลุงครับ เรากลับมาจากอเมริกาครับ มีของฝากครับ
ของฝากอะไรไอ้แฮท
ก็ของฝากไง ดอกไม้ มาฝาก
ดอกไม้บ้านพ่องเลยไอ้เฮียนี่พวงหลีด พวงหลีดไอ้เฮียเอาไว้คนตาย
คือยังไงวะ เอาเอาไว้ให้เข้าใจ
เขาเอาเนี่ยเอาไว้งานศพ
สาระ
เขาเอาไว้คนตายไว้งานศพ
คือมันไม่ใช่ ไม่มันก็ของฝากไม่ใช่ มันบอกว่ารักลุงโทนี่ไง
อะไรของมึงวะแฮท อันนี้พวงหลีด มันเป็นดอกไม้ก็จริงแต่ว่ามันเป็นพวงหลีด
ฝากที่งานศพเหรอ
เขาต้องเผาไอ้เหี้ยเขาต้องเผาอยากดูคลิปเต็ม